ลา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 เออ เขาทำอะไรกันนะครับ คุณทำอะไรครับ คุณทำอะไรครับ ทำอะไรครับ เขาไม่ตอบแบบสงสัยต้องโพสลงต้องโพสลง Facebook ครับ ต้องถ่ายหลักฐานไว้เยอะครับ ต้องถ่ายไว้เยอะๆครับ ต้องถ่ายไว้เยอะๆครับ จะได้ไม่เป็นปัญหาของสังคมครับ ผมไปแล้ว ไปเดี๋ยวไปแล้ว
แกรี่เกรียน
รายงานข่าวจากสำนักข่าวไทยนะครับขณะนี้ใครที่ขโมยกางเกงในผมไปช่วยเอามาคืนผมเถอะครับตอนนี้ผมวิวสยิวไข่เหลือเกินครับ หนาวเหน็บเหนือไข่แทบระบมครับช่วยเอามาคืนผมเถอะครับไม่งั้นผมอยู่ไม่ได้แน่นอนครับมันอยู่ไม่ได้ครับมันอยู่ไม่ได้แน่นอนครับ ไปแล้วครับจบข่าวแค่นี้ครับบ๊ายบายครับ กดอัดยังอ่ะ กดแล้วใช่ไหม สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในรายการเปิดหน้าคุยนะครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กับคุณเซลแมนนะครับเขาไม่ได้มาขายของที่หน้า ตึกผมครับแล้วผมก็ไม่เจอเขาวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เขากันครับ สวัสดีครับคุณเซลแมนครับ คุณเซลแมนครับ คุณเซลแมนครับ คุณเซลแมนครับคุณอยู่ไหมครับ หรือว่า อาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ ก็เป็นได้นะครับ คุณเซลแมนครับ คุณเซลแมนครับ คุณเซลแมน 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 มึงจะตื่นไหม มึงไม่ตื่นนะ มึงไม่ตื่นนะมึงไม่ตื่นนะ ไอ้นี่ก็อัดจังเลยอัดต้องการ เมื่อกี้เล่นอันนี้ของจริง